สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ สวัสดีครับผมอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HighEliteFX นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เราด้วยเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคนที่ support เราแล้วก็กดติดตามนะครับสิ้นปีสิ้นปีนี้ผมผมคาดว่าอยากให้ช่องเอ่อตัวของ YouTube อ่ะมีเป็น อ่าประมาณ หมื่น sub เป็นกำลังใจนะ เพราะว่าผมก็ทำตรงนี้มาหลายปีแล้ว แล้วมันก็stuck อยู่ที่ประมาณ สี่พัน ห้าพัน นี่แหละนะครับ ก็ขอบคุณนะสำหรับคนที่กดติดตามให้นะครับ ชุดเทรดที่ล่าสุดที่ผ่านมานะครับในวันศุกร์ค่อนข้างลงที่ค่อนข้างแบบ บอกเลยว่าลากเลือดนะครับทีนี้ถามว่าแล้วมันมันมีอะไรที่ผมแบบพอที่จะเล่นได้บ้างนะครับ จริงๆแล้วมันมีจุดอยู่เหมือนกัน แต่ว่า เดี๋ยวผมจะ พาไปหาดูนะครับว่าผมมองยังไงกับกราฟนะครับ เริ่มด้วยเราอาจจะ ปิดเบอร์นะครับ แล้วเราอาจจะเปิด สิ่งที่เป็นเทรนด์มาก่อนนะครับ คือเราก็แบบ เวลาดูกราฟมันไม่ต้องซูมเอาแล้วก็ไปไกลมากอะเอาแบบใกล้ๆนี่แหละนะครับ ดูว่าเราเห็นอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ผมชอบ เอ็ม สามสิบ พอเราเปิดมาแล้วเนี่ย นะครับ เราก็หา เลยนะครับว่ามันมีอะไรที่พอจะเล่นได้บ้างนะครับ ผมก็เห็นแล้วว่าเอ้ยเฮ้ยตรงนี้มันมี trend line นะ นะครับ อาจจะตีแบบนี้ไปก่อนหนึ่งจังหวะอย่างนี้อ่ะ ตีไปก่อน มีอีกไหมมีตรงนี้ตีขึ้นมา คือ เราตีเพื่อเห็นว่าคร่าวๆเนี่ยเทรนด์มันเป็นอะไร เห็นไหมครับ พอเราเห็นแล้วว่าเออคร่าวๆเนี่ยพอคุณมองในภาพแบบระยะยาว เอ็ม สามสิบ ไกลมากเนี่ยก็เหมือนเหมือนขาลงเนาะนะครับ ทีนี้ไอ้วันนั้นอ่ะมัน มันเป็นตรงนี้ ต้องขอแจ้งก่อนว่า session ส่วนใหญ่ที่ผมเล่นจะเป็นเมกานะครับ เพราะว่า volume มันเยอะที่สุด ทีนี้วันที่เอ่อผมเล่นเนี่ยบอกเลยว่า คือถามว่าเราอะ buy ถามว่าถูกไหมคำตอบคือถูกแล้วนะครับ คุณคิดถูกแล้ว เพราะว่าผมก็มอง buy เหมือนกันตามหน้างานเลยนะครับ ไม่ว่าจะมองแบบใดก็ตามเนี่ยมัน buy มันได้เปรียบกว่าจริง ๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูนะครับ แล้วก็เห็นอะไรบ้างล่ะ ชุดหน้างานตรงนี้ อืม เห็นตรงนี้เนาะ เราก็ค่อยๆไล่ไอตัวของ structure ไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป๊ะมากก็ได้นะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น แค่อยากให้รู้ว่าจุดไหนมันส่งเบรกเฉยๆ แล้วเราค่อยมาหาตัวของ demand supply ทีทีหลังนะครับ โอเค เห็นไหม ทีนี้เราก็ยังเห็นว่าราคามันก็ยังคงขึ้นอยู่นะครับ low สำคัญอยู่ไหน ก็มีตรงนี้ใช่ไหม ที่หลายๆคนเขามองนะครับ มีตรงนี้ นี่ที่ส่ง BOS ไปนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ ถูกไหมที่ส่ง BOS ไป โอเคมีประมาณ สาม จุด นี่ถามว่าตอนที่ราคาเขาลงมาเนี่ยก่อนที่เขาจะลงมามันมันทำอะไรบ้างนะหลายๆคน คือก็จะเอา base ตรงนี้ไปรับใช่ไหมครับ ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะครับ จริงๆมันมีจุดเด้งได้อยู่เหมือนกัน จะเป็นจุดตรงนี้ ที่เป็น demand เนาะ rally base rally ถูกเคลียร์แล้ว reject ขึ้นแล้วส่ง break BOS ตรงนี้จะเป็น demand ที่ผมต้องบอกเลยว่ามันดีนะ ตรงนี้แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือที่มันเป็นแท่งบีบอัดราคาตัวเนี้ย ย่อมาก็มีการ reject เด้งก็คือใช้ได้แต่ว่าตรงนี้จะค่อนข้างดีนิดหนึ่งนะครับเราก็ตีไปก่อน อ่ะตัวนี้เป็นจุดสำคัญละแล้วถามว่าไอ้ข้างไอ้ตรงนี้ได้ไหมถามว่าตรงนี้ได้มันก็ถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะครับอย่างเนี้ย low เนี้ยส่งตรงนี้ไป BOS โอเคมันอาจจะ BOS ย่อยนะครับ ซึ่งถามว่ามี demand ส่งเบรกไหมก็จะมีตัวของ demand เนี้ย original เลยที่ส่ง BOS ขึ้นไปแต่ถามว่าจุดที่ผมสนใจก็จะชอบเป็นแบบว่าเอ่อ demand แบบเนี้ยนะครับ rally base rally โดนเคลียร์แล้วก็วิ่ง break BOS ซึ่งตัวนี้จะเป็น demand อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดี มันก็คือ fake out นั่นเองนะครับ พอเราได้ตัวของ fake out มาแล้วนะครับ หรือตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะสังเกตว่าโซนที่ผมส่วนใหญ่เล่นนะถ้ามันเป็น demand ถูกเคลียร์ถูกอะไรเนี่ยพวกนี้จะเป็น fake out เกือบหมดเลยแต่ว่า หน้างานเราก็ต้องมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเอ้ยมันมันสวยไหมไม่อะไรไหมนะครับ อย่างอันเนี้ย ผมอัดคลิปยังวะ โอเคอัดแล้วนะครับ <laughs> นึกว่ายังไม่ได้อัด ทีเนี้ยถามว่าถ้าถ้ามันลงมาอีกอ่ะมันก็จะมีชุดประมาณแถวๆนี้พอที่จะเล่นได้นะครับ ทุกๆ ครั้งคุณจำไว้นะ เวลาที่กราฟลงมาทำ low แล้ววิ่งไป break BOS เนี่ยมันจะสร้าง order flow ตัวนี้ทิ้งเอาไว้นะครับ ก้อนนี้คือ order flow ทั้งหมด ย้ำว่านี่คือ order flow ทั้งหมดของไอ้ไอ้ก้อนนี้นะครับ เดิมทีแล้วกราฟควรจะวิ่งกลับมาเก็บ flow ไม่ว่ามันจะแบบไปไกลแค่ไหนครับแต่มันควรจะกลับมาเก็บ flow ถ้าผมไม่เห็น flow ที่มันเป็นแบบ break BOS ชัดๆอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยใช่อย่างเงี้ย low เนี้ยส่ง break BOS ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะมี flow ของเขาอยู่ราคาก็ชอบที่จะมากลับมาเก็บ flow อะไรเงี้ยแล้วส่วนใหญ่มันจะวิ่งประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ flow เนี้ยแล้วก็วิ่งขึ้นไปนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่มัน ง่ายๆใช่ไหมครับ แต่ว่าพอหน้างานจริงเรามองกันไม่ค่อยออก อาจจะต้องไปฝึกเพิ่มนะครับ ทีนี้ จุดที่ผมรอเนี่ยของวันนี้ก็กะเลยว่าเอ้ยถ้าถ้าแม่งมันมันลงมาเนี่ย น่าสนใจไว้ตรงนี้น่าจะรับได้ ผมก็ลองกางในตัวของไอ้ Fibo ตัว expansion ดูว่าเอ้ยระยะมันควรไปประมาณไหน ผมก็รู้โอเค มันมี หนึ่งสองเจ็ดละหนึ่งจุดที่น่าจะเด้งตรงนี้ได้ แล้วก็ถ้ามันไม่กลับตรงนี้ก็จะมี หนึ่งหกหนึ่ง นะ ที่มันน่าจะกลับได้นะครับ อีกตัวนึงจะเป็นประมาณ สอง เท่านะครับ แต่ว่าผมคิดว่าวันนั้นน่ะ จุดที่น่าสนใจก็จะเป็นแบบแถวๆนี้แหละนะถ้าถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ ก็จะแถวนี้แหละประมาณ สอง จุดครับ ไม่กลับที่ หนึ่งสองเจ็ด ก็ หนึ่งหกหนึ่ง โอเค พอเรารู้คร่าวๆแล้วว่าเฮ้ยน่าจะกลับ สอง ตัวเนี้ย สิ่งที่เรา ควรทำนะครับ และมันเป็นสิ่งที่ยากที่สุด นั่นก็คือการรอ นั่นเองนะครับบางคนรอไม่ได้นะครับ อยากให้รอให้เป็นนะฮะโอเค ทีนี้ถามว่าเราเราเห็นอะไรบ้างนะครับ โอเค จุดนี้เป็น fail swing นะครับ เราจะเห็นว่า high เนี่ยกับ high เนี่ยจะเห็นว่าแป๊บเนี่ยเราละเอียดนิดหนึ่งนะครับเวลาเทรดคุณจะเห็นว่ามันมีส่วนต่างตรงนี้อีกนิดหนึ่ง เห็นปะเก้าสิบเก้า จุด นี่ก็นับนะครับ ราคาพยายามจะกดตัวต่ำลง จะสังเกตเห็นว่าปกติแล้วอ่ะไอเนี้ยคือ flow ของ demand ราคาลงไม่ใช่ลงไม่ใช่รอเรือนะฮะลงนะครับ ราคาลงมารับตัวของชุดเอ่อ sell for buy นี้หรือว่าเป็น demand นี้นะครับ ใครซื้อหนังสือไปขอบคุณด้วยนะครับ นี่คุณจะได้เข้าใจแล้วว่านี่คือ sell for buy นะครับ เวลาเปิด เอ็ม สิบห้า เนี่ยก็จะมี sell for buy ชัดๆเลยเนาะนี่มี fake out ตรงนี้ด้วยเนี่ยราคาไม่ไปไหนหรอกมันก็จะกลับแต่แถวนี้แหละ ซึ่งราคาเนี่ยพอวิ่ง break B O S ไปเนี่ยย่อมารับ demand แล้ววิ่งขึ้นไปเดิมทีหน้าที่ของ demand คือรับ demand และราคาควรส่ง break B O S แต่ว่าถ้าราคาไม่สามารถส่ง break B O S ได้ ตอนที่มันลงมาอีกรอบหนึ่งมันจะลงมาเคลียร์ตัวมันเองก็คือลงมาเคลียร์ demand นั่นแหละนะครับ จึงเป็นคำตอบว่าเวลาผมก็เลยบัญญัติศัพท์ว่าคือมันคือ fail swing fail อ่ะก็คือมันไม่สามารถส่งให้ราคามันเบรกไปได้นะผมเลยมองว่าเออมันคือ fail แต่ว่าทีนี้เอ่อถ้าพอทรงประมาณนี้ราคาเริ่มแบบมีมีการสร้างออเดอร์แบบ buy for sell อะไรเงี้ยก็คือจะเป็นบล็อกกันเนี่ยมาค้ำไว้เนี่ยจริงๆแล้ว phase ฝั่ง sell มันก็เกิดแล้วล่ะถ้าเกิดคุณดู phase cycle ที่มันอยู่ในแบบ เอ็ม สิบห้า เอ็ม ห้า เนาะมันก็จะเกิดแล้วล่ะก็คือสามารถหาจังหวะแบบว่า pull back แล้วก็ sell ลงมาก่อนก็ได้ แต่ผมผมเชื่อแหละในวันนั้นนะครับ ไม่ว่าเราจะดู day หรืออะไรยังไงแล้วหลายๆคนก็คงมอง buy เนาะในช่วงของวันศุกร์นะครับ ผมก็เช่นกันมอง buy ว่าจังหวะไหนอ่ะจะเป็นจังหวะที่โอเคที่สุดนะครับ ก็เราเล็งแล้วแสดงว่า demand เนี้ยน่าจะน่าจะเจ๊งได้ น่าจะพังได้ ผมก็มองแล้วว่าโอเค ตรงเนี้ยอย่างแน่ๆแหละมันน่าจะต้องมี retail เล็กๆน้อยๆแล้วผมว่ามันต้องมีนะครับ แต่ว่ามันอาจจะเป็น retail ย่อยไหมอันนี้ไม่รู้นะครับ จุดที่มันน่าจะไปเด้งได้ หลังจากที่มันกวาด retail ก็จะเป็นแนวที่ผมเคยบอกไว้ หนึ่งสองเจ็ด กับ หนึ่งหกหนึ่ง มีสิทธิ์นะครับที่มันจะไม่กลับเหมือนกัน เพราะว่ามันถ้าถ้าเกิดราคามันเกิด fail swing มันเป็นพฤติกรรมแบบว่าเขาทำ high ต่ำลงครับเพื่อที่จะเบรกตรงนี้ลงไปเพื่อจะทำเป็นเทรนขาลง fail swing เป็นชุดเทรดเดียวที่เมื่อเจอปุ๊บแล้ว break low ปุ๊บมันจะเป็นเทรนสำหรับผมสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะครับแต่สำหรับผมคือเวลามันเกิด fail swing ปุ๊บแล้ว break low มันจะเป็นเทรนในฝั่งขาลงเพราะว่า Dow Theory มันจะมาไวกว่าตัวของเอ่อ market structure กับ Wyckoff อยู่แล้วนะครับ ชุดเนี้ยมองลงได้นะครับ ฉะนั้นตอนที่ราคามันเทลงมามันจะเทค่อนข้างแรงมาก ถ้าคุณเห็นลักษณะแบบเนี้ย ผมจะชอบเล่นช่วงกวาด liquidity ครับมันหนึ่งสองเจ็ดกับ หนึ่งหกหนึ่ง โอเค นี่เหตุผลเนาะ ฉะนั้นในขณะที่ราคามันเทลงมา พึงระลึกไว้เสมอว่า phase cycle ตอนลงมามันเป็นฝั่ง sell ถ้านั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้จังหวะสวยๆอ่ะ อย่างน้อยๆ คุณต้องเห็นว่ามันอาจจะมีการยก low break high อะไรเงี้ยที่มันอยู่ในเอ่อ medium time frame หรือ main time frame หรือ lower time frame หรือสักอย่างอ่ะที่คุณต้องรู้ว่าแบบเออมันมันมีแรง buy ขึ้นมา มี phase cycle ฝั่ง buy ขึ้นมา แล้วคุณค่อยหาจังหวะย่อแล้ว buy เงี้ยโอกาสที่มันจะโดน stop loss มันจะน้อยกว่า ไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะครับ มันมีแต่มันจะน้อยกว่ามากๆ เพราะว่าคุณเห็นแล้วว่าเออกราฟมันขึ้นนะครับ กราฟขึ้นเพราะมีคน buy กราฟลงเพราะมีคน sell เท่านั้นนะครับ ตามหลักการไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ โอเค เห็นอะไรก็เล่นอย่างนั้น ทีนี้ตอนที่ราคามันเทลงมา มันมีจุดนี้แหละ ผมก็เล็งและเออ ตรงนี้แหละน่าสนใจ เอ็ม สามสิบ เด้ ตรงนี้มี demand อยู่นะครับ ถามว่าในด้านซ้ายมีเหมือนกันไหมมีนะครับ ก็จะมีชุดนี้ที่เป็น Rally Base Rally นะครับ จะสังเกตว่า low เนี้ยนะครับส่ง BOS ไปเนาะ ซึ่งชุดของ demand ส่ง break จะมีชุดเนี้ยเป็น เอฟ ที อาร์ ก้อนแรกนะครับ ซึ่งโซนแม่งใหญ่มาก เนี่ยพันกว่านะครับถามว่ามันเป็นโซนเหมือนกันไหมใช่ เป็นโซนเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควร แล้วมันก็ถูกเคลียร์ด้วยชุด low ชุดนี้ที่ลงมากวาดนะครับ แล้วก็วิ่ง break BOS ขึ้นไป เนี่ยคือ fake out ที่ผมบอกเลยว่างามมากๆนะครับชุดนี้ ไม่ใช่งานงามไส้นะครับ งามจริงๆ ชุดนี้แต่เพียงแค่ว่าเราอาจจะต้องไปหาดูใน lower time frame ว่ามันมีชุดเนี้ยนะครับเนี้ยลง break BOS นะเขาจะมี demand ตรงนี้ ผมอาจจะเปิดสัก เอ็ม ห้า ไปหาดู อืม นี่ เห็นปะปึ๊บ ประมาณ สามร้อย ก็โอเคอยู่นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนสีให้เขาหน่อยนะครับ เป็นสีนี้ อ่า นี้ก็จะมีจุดไหม มีตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า เอ่อ demand นี้นะครับ คือจุดที่ส่ง BOS มันก็จะเป็น detail สำคัญนะครับ ตอนที่ราคาลงมาในอนาคตอาจจะมีการเด้งได้มีอีกไหมอืม ตอน break BOS ตรงนี้มี demand ก้อนนี้แต่ว่าไม่ได้ถูกเคลียร์เนาะ ฉะนั้นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งคือตรงนี้นะครับ demand นี้เนาะส่ง BOS นะครับ แล้วก็โดนกวาดด้วยชุดนี้ นี่โดนกวาดด้วยชุดนี้ แล้วจากนั้นก็ break BOS ที่ high นี้ไป ฉะนั้นชุดที่เป็นใน area ที่น่าสนใจก็จะเป็นชุดนี้ เดี๋ยวขอดู เอ็ม สิบห้า ดิ อืม มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ผมก็อ่ะพอได้แล้วกันนะผมตีไว้ก่อน เราได้โซนที่เล็งแล้วสามจุดวันนั้น อืม อ่ะ เราได้แล้วสามอัน เราไม่รู้นะครับว่าไอโซนที่เราเล่นเนี่ยมันจะรับอยู่หรือไม่อยู่นะครับ แต่ว่าเออเรารู้แล้วว่าคร่าวๆแล้วเนี่ย เออ มันน่าจะต้องมีการกลับตัวแถวๆนี้แหละ ที่เป็นจุดตัวของ demand ส่งเบรกต่างๆ ที่เราตีเอาไว้นะครับ แล้วก็อยู่ในแนวสำคัญ ซึ่งชุดนี้มันก็อยู่ในเอ่อ order flow ของชุดไอ้น้ำเงินตรงนี้นะครับ ถ้าเราตีจากล่างเนี่ยขึ้นไปที่ประมาณ high เนี่ยนะครับ ของก้อนเนี้ยก็พยายามรับล่างๆ ก็รู้แล้วว่าล่างๆมันมันมันปลอดภัยกว่านะครับ ก็รับล่างๆไปนะครับ โอเค เราก็รอให้ราคาลงมา ก็มีการเคลียร์ retail ตรงนี้ แต่เชื่อเถอะนะครับ พออยู่หน้างานจริงคุณจะอดทนไม่ได้หรอกนะครับ จุดที่มันน่าจะกลับตัวได้ชุดที่แรกก็คือที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามันลงไปอีกมันจะมีชุดตรงนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือบางทีราคามันอาจจะแบบว่าเด้งแค่สะดุ้งนะครับ ผมใช้คำว่าแค่สะดุ้ง ไม่ได้บอกว่ามันจะกลับตัวนะครับ แค่มันสะดุ้ง อืมก็ลองดูนะครับ แต่พฤติกรรมส่วนใหญ่ก็คือชอบในการเคลียร์นะครับ เห็นนะเออ นี่ไวไปปุ๊บ เนี่ย เวลาถึงโซนสำคัญตรงเนี้ย มันจะมีจังหวะแบบว่าเล่นได้ เช่นตรงเนี้ยนะครับ ผมก็จะชอบส่วนใหญ่ก็จะชอบแบบ reject นะครับ ถ้าราคาลงเวลาผมเล่นอ่ะไม่ต้องคิดอะไรมาก คือถ้าเราไม่มั่นใจ อย่างเนี้ยพอผมรู้ว่ามันเบรกไปมันจะเป็นเทรนเนี่ย มันสามารถโดนลากได้ ผมไม่มีอะไรมาก ผมก็รอมัน อาจจะ เคลียร์หรือสักอย่างหนึ่งคือต้องเห็นแล้วมีการเหมือนต้องเห็นคนแพ้นะครับ พอมา reject ขึ้นอะไรเงี้ยมีโอกาสเล่นได้เราเล่นนะครับ แค่นั้นเอง stop ประมาณตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยก็ได้เก็บทรงเก็บสั้น สองสามพัน นะครับ อย่างชุดนี้ถามว่ามันเกิด phase cycle ฝั่ง buy ไหมคำตอบคือไม่นะครับ มันยก low จริง แต่ว่ามันไม่ได้ break high นั้นจะจบครับ ชุดนี้ ไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่าชุดนี้ยก low ขึ้นมาเพื่อรับตัวของ supply นะครับ เอ็ม หนึ่ง ตรงเนี้ยชุดเนี้ยถ้าคุณสังเกตไอชุดเนี้ยส่ง break นะครับ supply ที่ส่งเบรกคือก้อนนี้ เนี่ยแรงตัวเนี้ยขึ้นมาถ้ามัน break BOS นี่คือจบเลยนะครับ มองว่าสามารถย่อระบายได้ แต่ว่าเนี้ยเขาขึ้นไปรับแรงจาก supply หน้าที่ของ supply คือเมื่อ ราคาลงไปแล้วรับเอ่อขึ้นมารับแรงจาก supply หน้าที่ของเขาคือ ขึ้น test แล้วเบรกนี่คือหน้าที่ของเขา ซึ่งก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะครับ ก็มีการ confirm จากการที่ว่าราคาย่อลงมาตรงนี้นะครับ แล้ววิ่งขึ้นไปไม่สามารถทำ high ที่สูงกว่า high ก่อนหน้าได้ เป็นการเกิด failed swing low ย่อยนะครับ พอชุดนี้เบรกจริง ๆ แล้วเนี่ย จริง ๆ แทบจะ follow ได้เลยนะครับ เพราะว่าโมเมนตัมฝั่งขายเนี่ยมันมันก็ได้เปรียบกว่านะครับ แต่ว่า stop มันอาจจะค่อนข้างไกลนิดหนึ่งเป็นชุดแบบ follow นะครับ เหมือนชุดไหลตามน้ำแต่ชุดพวกนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมผมจะเล่นช่วงแบบ pullback ถ้าเป็นผมผมจะรอให้ราคาเขากลับขึ้นมาเนี่ยอาจจะ เคลียร์ retail ตรงนี้แล้วรับตรงนี้แล้วก็ sell ลงไปมากกว่าถ้าเป็นผมนะนะครับ ซึ่งครับถ้าเป็นหน้างานจริงชุดนี้ผมอาจจะไม่ได้เข้านะครับ ก็อาจจะตกรถไปเป็นเป็นเรื่องธรรมดาของการเทรด เอ่อ ทีนี้ ไปต่อนะครับ ราคาก็ยังลงมาเรื่อยๆ แล้วลงแบบลงแรงมากๆนะครับจำได้ไหมที่ผมบอกว่าชุดเนี่ยที่มันลงมาเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่า มันจะลงไปลึกแค่ไหน นะครับ เรารู้ได้เพียงว่ามันน่าจะกลับตัวแถวๆนี้ได้ ทีนี้มันลงมาค่อนข้างแรงแล้ว แล้วเราจะมองไงต่อไปอ่ะโอ้โหมันลงแบบ ลงลงไม่ยั้งเลย ซึ่งนานๆทีมันเกิดนะครับ เอ่ออาจจะมีสักก้อนหนึ่งนะครับที่เป็นอ่ะ demand ตรงนี้ เป็น order flow เนาะสีน้ำเงินคือ order flow นะครับ แล้วผมก็จะพยายามไปหาโซนตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ time frame สิบห้านั่นแหละไม่ไม่ได้ไกลอะไรมากมาย ก็เห็นว่าราคามัน ขึ้น อ่าแล้วก็เบรกตรงนี้นะครับ demand ส่งเบรกมีตรงไหนบ้าง ที่มันส่งตรงนี้ break BOS ขึ้นไป ขออนุญาตวางไม้แป๊บอืม มีตรงไหนครับที่พอจะเป็นไปได้บ้างนี่ เอ่อ original อยู่นี่นะครับ demand ส่งเบรกคือก้อนนี้นี่ทั้งก้อนเลยนะครับ อ่ะเราตีสำรองไว้ก่อนได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่ถามว่าทำไงต่อ demand ตรงนี้ที่มันส่งราคาเบรกโดนกวาดด้วยชุดนี้นะครับ แล้วก็วิ่ง break BOS ตรงนี้ต่อนะครับ จากนั้นก็ มี demand สำคัญอีกตรงนี้นะครับหนึ่งตรง แล้วก็ตรงนี้ที่ break BOS นะครับ มันก็ยังใช้ได้แต่ว่าไม่ได้ถูกกวาดผมก็ให้ให้ให้นัยยะสำคัญนะเป็นตรงนี้ดีกว่านะครับ แต่ถามว่าโซนไกลไหมโอ้โห พันหนึ่งอ่ะ ก็อาจจะมันเป็นโซนกว้างๆแล้วก็ refine ได้นะครับ จาก lower time frame เขาก็จะชอบหานะครับ ที่มันอยู่ใน lower time frame มีอะไรบ้าง ตรงนี้เนาะ มาตรงนี้แล้วกัน เท่าไหร่ ผมจะชอบวัดมันมันไม่เกิน สามร้อย เราก็ใช้นะครับ ตรงนี้มีนัยสำคัญบีบราคา โอเค งั้นผมเอาตรงนี้ อืม ถึงไม่ถึงไม่รู้ เราตีไว้ก่อนว่านี้คือแนวที่น่าสนใจนะครับ หรือบางทีถ้าเกิดโซนมันใหญ่มาก ผมก็รอ reject หรือรอ confirm แถวนี้นะครับ เพื่อเล่น โอเค อ่ะ นี่คือนัยสำคัญมีอีกไหม อืม เอ็ม สิบห้า เนาะ medium time frame ตรงนี้จริงๆ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะ ชุดนี้ ชุดนี้ก็น่าสนใจ รับ demand โดนกวาดแล้วก็วิ่งขึ้น น่าจะลงแถวๆนี้ได้ เนี่ย น่าจะกลับแถวๆนี้ อ่ะ ชุดนี้ อ่ะ ตีไว้ก่อนนะกันนะครับ ซึ่งถามว่าถ้าจะเคาน์เตอร์ก็คือ ถ้าจะเคาน์เตอร์หรือ aggressive เนี่ย ก็จะมีโซนพวกนี้แหละครับ ที่สามารถเล่นได้นะครับ คือพวกนี้มันเล็กอยู่แล้ว ถ้าคุณสังเกตใช่ไหมสองสี่สามร้อย สามร้อยบาง อันนี้คือถือว่าผมไม่ได้ยุบโซนนะครับ ก็คือ refine เท่าที่แบบ ทำได้ แต่ถ้าเป็นนั่งงานจริงผมก็คงแบบเล็กมากอะนะคน ผมก็คงยุบแบบ ยุบแบบเล็กมากอะนะครับ แต่ว่าทำให้ดูเฉยๆว่าโซนนี้คร่าวๆมันเป็นอย่างนี้ ที่เวลาราคามันมาแตะส่วนใหญ่แล้วเดิมทีอะเก็บเวลาเก็บ flow เขาอะจะเริ่มมีการแบบ มี reject บ้างมีอะไรบ้างนะใครเข้าตัวนี้ไปเฮ้ยลบไม่เป็นไรนะก็ไปเข้าใหม่ชุดล่างนะครับรอ reject นะ ก็เล่นตอน reject แล้วก็ค่อยค่อยอ่า buy ขึ้นไปตอนนี้มันวิ่งขึ้นเนี่ยมันก็จะกลับคืนมาค่อนข้างง่ายเป็นการ scalping นะแต่ว่ามันเบรกเป็นเทรนลงเนาะฉะนั้นแน่นอน phase cycle ที่มันคุมตลาดตอนนี้ชุดที่เขา control ตลาดอยู่ตอบพร้อมกันครับใครเป็นคนคุมตอนนี้ ฝั่ง ฝั่ง sell นะครับฉะนั้น พอเวลาราคามันลงมาหลายหลายคนนะไม่ว่าจะเป็นสายเทรด demand supply สมัยก่อนหรือหรืออะไรก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะหาจังหวะแล้วก็ buy กันตรงนี้ ผมก็หาเหมือนกันแล้วก็ buy เหมือนกัน แต่ว่าถ้าผมจะเคาน์เตอร์หรือ aggressive ผมจะใช้พวก fake out zone ตรงนี้ในการในการเข้า แต่ถ้าเอาชัวร์ ถ้าเอาชัวร์ตลาดถ้ามันอยู่ในสภาวะ sideway หรืออะไรเงี้ยอันเนี้ยพวกเนี้ยหรือพวกเนี้ยที่มันเป็นเทรนแบบมันไม่หลุด trend line เงี้ย buy ได้ แต่ว่าถ้ามันมันเทลงมาขนาดเนี้ยส่วนใหญ่ผมจะรอเป็น confirm หรือถ้าเกิดผมอยากจะเข้าเคาน์เตอร์จริงๆ ผมจะค่อยๆไล่ list มาแบบ ศูนย์จุดห้า ตรงนี้ หนึ่ง ตรงนี้อะไรเงี้ย อ่า ค่อยๆไล่มาแล้วก็เล่นตอนที่มัน reject เท่านั้น คือแตะโซนปุ๊บยังยังไม่ได้เข้า คือจะเข้าตอนมันหลุดขึ้นน่ะ ประมาณนั้น นะครับ โอเค อ่านี่ก็เป็นสไตล์เนาะที่ผมใช้ ซึ่งถ้ามาดูในชุดนี้เนี่ยใน time frame ของ เอ็ม หนึ่ง เนี่ย ก็จะเห็นว่าราคาแบบเด้งตรงนี้เนาะแล้ววิ่งขึ้นไปนะครับ ชุดที่เป็นจุดสังเกตอีกตัวหนึ่งที่จะค่อนข้างสวย เราเริ่มเห็นอะไรบ้าง ที่เราก็อยากจะ buy ตรงเนี้ยนะครับ เราก็เห็นว่าเฮ้ยในตัวของตรงเนี้ยมันมีการกดตัว high ต่ำลง และมีการพยายามจะยกตัวสูงขึ้นไหมอันนี้ก็ยังต่ำอยู่นะครับ ยังไม่ได้ยกสูงเท่าไหร่ ซึ่ง Divergence ก็อาจจะยังเกิดไม่สวยเท่าไหร่นักนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะลงต่อได้ แรงขายยังเยอะอยู่นะครับ ฉะนั้นตอนที่เราเห็นชุดเนี้ยแล้วเราต้องการจะเล่นเนี่ยคือเราต้องหาให้ได้ก่อนว่าเราเราเห็นสวิงมันไหม ที่แรกผมก็เห็นว่าเนี่ยมันพยายามจะขึ้นละแต่แรงยังลงอยู่นะครับผมวัดฟิบง Fibo แล้วแหละผมก็เห็นแล้วแบบเออมันมันมันขึ้นได้นะ มันมีสิทธิ์ขึ้นได้นะ แต่ว่าใจหนึ่งก็คือแบบ เอ้ย ชุดที่มันเป็น supply ส่ง break อะก็คือ supply ชุดก้อนเนี่ย เนี่ยมันยังไม่ได้พังเลยอะอย่างน้อยๆปกติถ้าราคาจะขึ้นจริงๆ มันต้องส่งไปแล้วก็พังนะครับ หรือ hidden base ส่งไปต้องพัง ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ไม่พังผมมองว่าน่าจะขึ้นลำบากนะครับ ก็เลยลองรออยู่ สุดท้ายเขาก็ขึ้นเขาก็รับที่ hidden base ตรงนี้จริงๆนะครับ แต่ hidden base นี้ไม่ใช่ตัวส่งนะครับ ตัวส่งจริงก็จะเป็นอยู่ข้างบนนะครับ ก็คือตรงนี้ไม่ถึงนะครับ แสดงว่าเขารับแรง flow จากตัว hidden base ตรงนี้ลงต่อ ตามทำหน้าที่ของเขานะครับ พอมันทำตามหน้าที่ของมันเนี่ย แล้วมันลงต่อเนี่ยนี่สุดท้ายเนี่ยมันมาอยู่ที่ประมาณ Fibo หนึ่งหกหนึ่ง ซึ่งแทบจะเป๊ะเลยนะครับ คือแตะแล้วเด้งนะครับเพราะนี่มันจะมีโซนที่มันพอจะเล่นได้อยู่ แต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้ตีให้นะครับ เนี่ยจะมีแถวๆเนี้ยก็เป็น เอส เอ็น อาร์ เนี่ยพอพอเล่นได้อยู่ แต่ว่าผมจริงเดิมทีทั้งหมดมันก็คือโซนในทั้งทั้งก้อนนะครับ แต่ว่าผมก็refine แล้วให้มันเล็กๆดูนะครับ แต่ทีนี้ถ้ามันไม่ถึงแล้วมันมันก็ไม่มีปัญหาอะไรก็คือมันยังอยู่ในพื้นที่ area สำคัญ ผมก็รอ phase cycle ที่เป็นฝั่ง buy ก็ได้นะครับ สุดท้ายราคาก็พยายามที่จะดันขึ้นนะครับ จะเห็นว่าเฮ้ยมันพยายามขึ้นนะครับ จะมีจังหวะที่แบบเคลียร์ liquidity แตะหนึ่งของหนึ่งแล้วก็ reject ผมก็มี buy มาเหมือนกัน SL แบบสั้นๆนะครับ คือเล่นตอนแบบมัน follow ขึ้นไปอะ SL ก็ไว้ใต้ไส้อะไรเงี้ย มันทำได้นะครับ มันทำได้ แล้วก็เหมือนเดิม ก็ตอบพร้อมกันยังเป็นฝั่งอะไรอยู่คำตอบคือยังลงอยู่นะครับ structure มันชัดเจนมาก และต่อให้มันเบรกตรงนี้ไป ผมก็ยังมองว่ามันจะรับ supply ตัวนี้แหละครับ แล้วลงต่อได้นะครับ ฉะนั้นเวลาที่เราเล่นพยายามใจเย็นถ้าเกิดคุณอยากจะงัด buy นะครับ อยากเล่นก็เล่นตามหน้างานครับ อืม เห็นไหม ยังไงก็ลงครับอันแสดงว่านี่เขารับแรงจาก supply ตรงเนี้ยแถวๆเนี้ย จากก้อนบน original เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ส่งลง ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของเขาปกติ นะครับ เวลาที่มันเกิดแรงขาย เวลามันเกิดแรงขายหลายๆคนแบบงัด buy งัด buy ลองลองเปลี่ยนความคิดดูนะครับ <laughs> เวลาเกิดแรงขายลงลองหาจังหวะแล้วก็ pull back sell เออมันมันจะได้กำไรเยอะพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเคาน์เตอร์หรืออะไรมันได้หมดนะครับ เล่นตอน reject อาจจะเล่นตอนแบบแรงขายตรงนี้หนึ่งแท่งปุ๊บเข้าก็ได้ แต่ชุดนี้เราก็เข้านะครับ อาจจะมองตัวนี้เป็น retail ในการกวาดก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็เล่นได้เหมือนกัน คำนวณ risk reward ดีๆอ่ะราคาก็ยังคงลงได้เหมือนเดิม ทีนี้ สิ่งที่เป็นจุดประกายสำคัญเริ่มแล้วนะครับ ราคาเริ่มแล้ว เราจะเห็นว่า range ตรงเนี้ย เป็นไงฮะปึ๊บ เริ่มมีสิ่งที่เรียกว่า ตัวนี้ผมชอบมากและสวยด้วย นั่นก็คือ three di นะครับ three di หรือว่า divergence ที่มันสัมผัสกัน สาม ขาเรียกว่า three di มันจะเป็นอีกอีกฟอร์มหนึ่งของตัวพวกเอ่อ invert head and shoulder อะไรประมาณเนี้ย นะครับเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่มันจะแบบขึ้นต่อได้เนี่ย เห็นไหม มีสิทธิ์ขึ้นต่อได้นะครับ ทีนี้ พอเราเจอ invert เนี่ยผมจังหวะที่เข้าเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ ชุดเนี้ยที่เขาวิ่งส่งขึ้นไปนี่คือ supply เนาะ นะเหมือนจะขึ้นไปเคลียร์นะ แล้วก็ราคาลงมามี demand ขึ้นไปก็คือตรงนี้นะครับนี่ตอนที่เราจะ buy ถ้าเราต้องการจะ buy จริงๆเนี่ยแน่นอนตอนที่ราคาลงมามันไม่มี retail นะครับ มันไม่มี retail มันก็จะใช้ demand ตัวนี้ในการกวาดเป็น retail แทน กวาดเสร็จปุ๊บเนี่ยราคาจะมีการ reversal ขึ้นนะครับ เล่นตอนที่แหละวิ่งขึ้นไปเนี่ยปิดสูงกว่าตัวของ fake out ได้ผมอาจจะหาจังหวะ buy สั้นๆ ชุดนี้นะครับ แล้วก็ buy มันขึ้นไปเป้าเนี่ยมองไม่ไกลก่อน เพราะว่าเทรนเนี่ยยังเป็นฝั่งขาลง นะครับ แต่สิ่งที่เราเริ่มเห็นว่าเฮ้ยมันเล่นได้เพราะว่าเนี่ย มันมีการยก low แค่นั้นเลยครับ สิ่งที่ผมมองนะเนี่ยมันมีแค่การยก low แล้วมันเพิ่งเคลียร์ตรงนี้ไป ฉะนั้นผมก็มองว่าเอ้ย มันมันมีสิทธิ์เว้ยนะครับ มันมีสิทธิ์เว้ยที่ที่ราคามันจะ วิ่งขึ้นต่อได้นะครับ ฉะนั้นอพอเราคิดว่าเฮ้ยมันสามารถวิ่งขึ้นต่อได้มี three di เอ้ย โอกาสมาเว้ยนะครับ มีแรงส่งแหละผมก็อาจจะ เล่นเนี่ยแหละ แล้วก็อาจจะปิดที่ volume ใกล้สุดก็คือตรงนี้ นะครับ อาจจะ recheck volume ภายในก็ได้ไม่ติดนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือ อาจจะหาจังหวะเราก็เล่นแถวๆนี้ได้นะ แล้วก็ปล่อยมันไป อ่ะ มันก็จะได้ได้ชูดเป็นเอ่อเป็น profit แบบนี้ ทีนี้ ถามว่าถ้าเอาชัวร์เลยนะว่ามันจะขึ้นไหมเนี่ยในในชุดตรงเนี้ยที่เรามองไว้เนี่ยคือพื้นที่ fake out ต่างๆ ใคร buy ใครอะไรมาผมไม่รู้นะ เล่นจังหวะนี้ ซึ่ง พอราคาขึ้นไปแล้วเนี่ย นี่คือ supply เนาะถ้าเรามองทั้งก้อนเนี่ย ดูนะ ตั้งสติแล้วฟังดีๆนะครับ ตัวเนี้ยขึ้นไปรับแรงจาก supply ตรงนี้ ค่อยๆไล่นะ ตั้งใจฟังนะฮะ ผม ย้ำหลายรอบนะ ตั้งใจฟังผมก็ปกติก็เป็นคนที่พูดไม่ค่อยเอ่อเข้าใจอยู่แล้วนะครับ แต่พยายามจะทำความให้ทุกคนเข้าใจได้มากที่สุดนะ ขึ้นแรงนะครับ ลงมาแล้ว drop เป็น drop เนาะ ราคาขึ้นไปรับแรงจากไอตัวนี้แหละ hidden base แล้ววิ่งลงมาส่ง break low เขาทำหน้าที่ของเขาเสร็จแล้วนะครับ แล้วจากนั้นเขาก็สร้างอะไรครับ สร้าง supply ตัวมันเอง ซึ่งไอชุดเนี้ยมันก็พยายามขึ้นไปรับ supply ตัวนี้แหละครับ อาจจะเป็น fake out ไปแล้ว
คุณกำลังเสียเงินในตลาด เพราะคุณใช้ความรู้เก่าอยู่หรือเปล่า ถ้าการเทรดของคุณเต็มไปด้วยความเครียดได้กำไรบ้างขาดทุนบ่อย แสดงว่าคุณยังไม่รู้จักวิธีของคนส่วนน้อยที่ทำเงินได้จริง คอร์สนี้จะพาคุณเข้าใจโครงสร้างตลาดทองคำแบบเจาะลึกและโคตรง่าย เทคนิคที่ผ่านการทดสอบจริง และระบบเทรดที่สร้าง cash flow ต่อเนื่อง ตั้งแต่วันแรกที่คุณลงสนาม ถ้าคุณพร้อมที่จะยืนเหนือคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในตลาด คอร์สนี้คือคำตอบ ลงคอร์สตอนนี้รับสิทธิ์เรียนสดเทคนิค ดี ซี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เฉพาะ ห้าสิบเก้า คนแรกเท่านั้น กับคอร์สเรียนที่ดีที่สุดตอนนี้